นะอีแม่ตอนนี้ก็เฮือนใกล้สิแล้วแล้ว
เออสบายด
อ๋อดีใจในหลายๆแม่เอ้ย
ี
มันนี่ก็สิบ่ได้อ่าอยู่ตากฝนน้ำบาดนี่บ่ได้ตากฝนตากหมอกแล้วบาดนี่
โดยโดย
ได้อยู่อ่านอนเย็นสบายแม่เอ้ยบาดนี่
โดย
นะพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายๆเนาะ
โดย
ที่สดช่วยทางแม่เพิ่นเข้ามาพี่น้องเอ้ย อืมเพื่อสิได้เฮือนก็บ่ได้ง่ายเด้พี่น้องเอ้ย แต่ละหลังก็ได้ต้องลุยอ่า หาเงินเพื่อสิได้ก็เนาะ แต่ละกีบแต่ละบาทเก็บเข้ามาพี่น้องเอ้ย บ่ง่ายอันนี้ได้ปุ๊บปับปุ๊บปับแล้วเลยพี่น้องเอ้ย อืมดีใจนะแม่เพิ่นเลย อ่าตัวพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อเช้านี้ก็ได้ตื่นเช้าๆมาก็เริ่ม เอาแต่เช้าๆเลยพี่น้องเอ้ยเมียนเครื่องเมียนของออกมานอก เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ฮะก่อนอื่นหมดกะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดหมู่สู่ขู่สู่คนเนาะพี่น้อง โดย ฮะมาผมมาพ่อกับน้องไซลาในตอนเช้าๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กับมากันอ่าพากันลุยเลยพี่น้องเอ้ยลุยอ่า เทพื้นเนาะพี่น้อง อ่าตกบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เมื่อคืนนี่ฝนตกอย่างแห้งเลยพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ แต่หลังคาอย่างกับบ่มีบนหัวพี่น้องเอ้ยเนาะบาดนี้เรียบร้อยว่าซะ อ่าฝนตกแห้งบ่แห้งก็ถือว่านิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีบนหัวเลยถือว่าผ่านพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตกคักคักคักพี่น้องเอ้ย เวลาฝนตกมากก็ นอนหลับสบายพี่น้องเอ้ยฝันดีคักเนาะ อืม มาบรรยากาศเศร้าๆพี่น้องเอ้ยโอ้ แต่ละคนก็เริ่ม อ่าออกคือออกแห้งก่อนแต่เช้าๆนี่ก็ได้ ไปพี่น้องเดียวเข้าไปทักทายสบายดีอ่าทางทีมงานเฮาก่อนเนาะพี่น้อง เอาเพิ่นมาครบคนบ่มื้อนี้เนาะ อ่าก่อนอื่นมุกก็มาสบายดีทางแม่เพิ่นก่อน
สบายดีโดย
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย สบายดีน้องตุ๋ยทอง พากันเม่นเครื่องเม่นของมานอกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเตียงกับพากันโจมมานอกแล้ว โอ้สบายดีพ่อพุทธ
บายดี
<laughs> พี่น้องเอ้ย เริ่มลุยแต่เช้าเลยนี่ก็ได้ โอ้ อืม โอ้ไผเนาะเสื้อสีแดงๆนี่พี่น้องเลย <laughs> โอ้สบายดีไง
พากันแบกปูนแล้วบ่
สบายดี
อ๋อน้องตุยทองโจมได้ปะน่ะ อ๋อโตโจมได้เฉย
น้ำหนักปูนน้ำหนักกว่าเราอีกนะ
<laughs> สบายดีพอ
อ่าโดยสบายดี
พี่น้องเลย เริ่มเทพื้นมันนี่เนาะเทพื้นอัน ให้แล้วบัดเดียวเลยบ่พอ
โดยเอาแล้วมันเดินกระเทิน
อืม
เพราะว่าจะให้ปูนต่อเนื่องกัน
เพราะว่าฝนตกแห้งพี่น้อง
แล้วก็มันมันก็
พื้น
งบงบกับบ่มี เพียงพอเนี่ยนะแล้วเฮาบ่ได้ใส่เหล็ก
อ๋อ
งบน้อย
อ๋อ
แล้วบ่เป็นหยังเคยเคยใส่อยู่เพราะว่าบ้านประเทศลาวเฮามันบ่มีแผ่นดินไหว
เฮา
บ่แตกอยู่แล้ว
อืม โดยโดยถือว่าบ่มีการแผ่นดินไหวเนาะ
เลยเลย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่แตกอยู่แล้วรับประกัน
เพราะว่าเฮามันก็บ่แตกอยู่แล้วเนาะในใดก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็เฮ็ดไปตามงบตามอ่าความเหมาะสมของมันพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเขามาเบิ่ง
บ่มีก็บ่ใส่มีก็ใส่เนาะ
โดยปรับเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็ปรับพื้นปรับหยังเรียบร้อยเอาแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย
โดยไม่ต้องเลย
อ่าตั้งพอผุดกับน้องสีทองไต้ไปโคมใช่เลยว่าซั่น <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยโพดโพน้องหลานยังท่านตื่นซักทางนั้นเอากันเอื้อเอื้อเลยแต่เช้าพู อืมโอ้ แต่ละกองแต่ละกองแต่ละจุดพี่น้องเอ้ยโอ้เต็มมีแต่กองทรายบาทนี่ อ่าเดี๋ยวก็จะเป็นกองปูนว่าซั่น <laughs> โอ้ทางพ่อมันจะไปใช้ได้พี่น้องเอ้ย
ไปไปสั่งไปเอาท่อด้วยกันท่อก่อนไปสั่งว่านเนี่ยเพิ่นเพิ่นบ่มาเพิ่นไปนำเบิ่งอีก
อ๋อไปน้ำเบิ่งท่อบ่
โดยท่อส้วมเพราะว่าน้ำน้ำก็เต็มพอดีเลยไปขุดคุมวานนี่ก็ได้
อืมท่อห้องน้ำ วัดคุดเขาคุมว่านในเต็มแล้วบ่น้ำ
เต็มเลย
เรียบร้อยซะเนาะ
ร้อยฝนตกแห้งคืนนี่โอ้ย
<laughs> ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ก็ได้ อื
ผมเล็ง
ม
เกือบเกือบน้ำท่วมปูนก่อน
เกือบน้ำท่วม <laughs>
เฮ็ด เฮ็ดบ่ห้องไหม้แล้วท่วมเรียบร้อย
โอ้ทุกน้องไก่ทองกันได้บ่เนี่ยฮะ
โอ้
ป๊าดตกพี่น้องไอ้แห้งลีล้อนี่เนาะ
กระสอบปูนใหญ่กว่าเราอีกนะฮะ
น้ำหนักหนักกว่าอีกปูนหนักกว่าอีกน้องไก่ทองนี่พี่น้องเลย
น้ำหนักเราสี่สิบ
น้ำหนักสี่สิบ
ห้าสิบ แบกได้เลย
บ่ฮอดสี่สิบน้องไก่ทองบ่ฮอด
สามสิบเก้าอ่ะ
ประมาณสามสิบเก้า <laughs> เบิ่งโตคนนี้น้อยนี่พี่น้องเลย ย่อได้เฉยเนาะ แต่แขนมันแข็งแรง <laughs> โอ้ คนกุ้มนี่ปัดก็ได้
กดกว้าง
ปัดหนึ่งต้นโตคนกุ้มเลย เอาถ้าแข่งนู้นก็ไปใหญ่นี่ <laughs> โอ้แล้วไอ้ใหญ่มันแบกเอาก็ได้ผู้แม่ประเทศไททองโอ้
โอ้มารอด
ซิวๆ ไททองน่ะเบิ่งบ่ไหวมันมันต่ำลงต่ำลงแล้วบาดนี้ มัน
เริ่มเริ่มมียกมาขึ้นแล้วเนาะ
มัน เอ่อมันบ่วิดแอวเด้ มันมันหลายเป่าแล้ว มันเริ่มเมื่อยแล้วโอ้ยังได้บ่เป่านี่ก็ได้ โอ้ โอ้ แห้งขนาดพี่น้องเลยน้องไททอง อ้าวเบาแล้ว การ อบโอ้สไตล์อู้มาเลยเนาะไอ้ใหญ่กับเบาเลยน้องไททองมาสิใส่จังหวะโจมมาเลยพี่น้องเลย เอาปูนเข้าใน เพราะว่าฝนตกเนาะเริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเมื่อคืนนี้ก็ได้ ลุกอ่าปกไว้พี่น้องเลยดีมันก็บ่ได้เปียกเนาะ
บ่ได้เปียกได้
บ่เปียกพี่น้องเลยธรรมดา
น้ำน้ำน้ำพอดีไหล ไหลลอดนิดหนึ่ง
พอดีวิทย์
พอดีวิทย์
อ๋อพอดีไหลรอดเนาะ
บ่ท่วมบ่ท่วมซ้ำ
บ่ท่วม พี่น้องเลย
เกือบน้ำท่วม
<laughs> เกิดน้ำท่วม
เออเป็นเข้มของเรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อยเลย
เออเข้มของเนี่ยไหลไปหมดสามสิบหกศอก
ยังจะสอบตัวทอง
ยังสิบสองทาค่ะ
ปลาก่อนก็ได้เอาไว้สิบสอง
ทาเขามาเอาอีกเปล่านึง
สิบสองเอาไว้เทอยู่ในนี่ก็ได้พอแล้วมั้ง ใช่ไหม
หายังยังเปล่านึง
เอาออกอีกบ่เป่าหนึ่ง อืม เอาเทได้เทแล้วเรามาแรงบ่มีบ่นอนได้กับเทบ่แล้วนะ ยินบ่ว่าแหละคือว่าเห็นคนเครื่องคนของมามื้อนี้นะโอ้ยสบายดีว่าแหละ
โดยสบายดี
มาจัดว่าแหละหามหามซอยบ่
พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นบ่หามก็ได้ดอกเพิ่นน่ะเพิ่นแห้งอยู่ติทอง
ปูนได้เช้า
มึงดูติทอง
หมุนโกยโป้ย้
โอ ขาวโลกๆเลยนี่
อ๋อคนกุ้ง
อ๋อกลับเป็นหมัดอยู่พี่น้องไอ้พี่น้อง
<laughs> มักหยอกน้องติทองไอ้ใหญ่เพิ่นนี่
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วบ่พอก่อนเอาไว้คน
สิบสองเอาไปเอาเข่าในเลย
คนเข้าบนกองปูนเลยบาดนี้
เอาล่อเอาล่อ
ได้ทางทีมงานกินข้าวมาแล้วบ่ลืมถามเพิ่นพี่น้องเพิ่นหากมากินแล้วบ่บ่แหละ
โดยกินแล้ว
ไอ้ใหญ่เด้
กินแล้ว
กินแล้วเนาะก็เดี๋ยวยังบ่ทันกินทันกินแล้วแม่เพิ่นจัดให้ มี
ตำแจ่วบ่
ตำแจ่วได้อาหารกินเบิดอะไร
เอาของแสบมาฝากน้องสวยอยู่
เอาหยังมาฝากน้องตุ้ยทองมื้อนี้
ต้มน้องใหม่ก็ผัวตักแตน
แน่
ว้าพอจะต้องหมัก
นั่นของแซ่บ
ไม่
แซ่บแซ่บ
ได้เด้อขวดตะแตนเด้อ
เลย
ต้มตัวน้อยก็ครัวครัวตักแตนเนาะไอ้ใหญ่ไปก้านบ่
มาเปรียวบ่
โอ้ย
ตามแจมให้พอบ่
โอ้ตำแจ่วให้พ่อ
ตำแจ่วว่าใครเรียบร้อยมา
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อน้ำถ่วมไม่เห็นเงิน
โอ้ตกน้ำอ่างเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
เดี๋ยวดู
อืมตกมีแต่น้ำนี่โอ้ มันท่วมเลยนี่เนาะ
มันต้องเอาดินมาถมอยู่แล้วต้องให้น้ำอัง
ฮะเพราะว่าทางนี้มันค่อยเนาะมันไหลมาแต่ทางพี่น้องเลย
ต้องต้องเอาดินแถวนี้ถมถมไหลไปเลย
ไหลลงมานี่เลย ถ้าทรายหยังเรือก็มาถมนี่นี่แหละพี่น้องเลย อ่า
ส่วนส่วนเอาดินข้างก็ได้
แมน อยู่มาถมท่านี้พอมาให้มันไหลเข้ามาแล้วก็จะขุดคลองไปให้มันไหลเข้าลงพุ่นพี่น้องเลย ให้มันลงทางพุ่นเนาะทางหัวพุ่นแหละ โอ้ใครอยู่ทีมงานหลายคนพี่น้องยุบยุบใส่ หุ่มสมุดพี่น้องเลยแป๊บเดียวแล้ว
โอ้หลายคนกลับไงมาซอยแต่มา
เอายกยกยก
โย่
โอ้โห เรียบร้อย แต่ละคนแข็งแห้งขยันขันแข็ง โอ้ทางนี้จะแข็งแห้งบ่แข็งแห้ง <laughs> ดองลิ้นอยู่
ช่วงนี้นาฝน เดี๋ยวได้ฝนดินมาเด็กแล้ว
เออช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ฝนตกพี่น้องเลย
มันเป็นผมไม่นะแต่ตอน
หามาตกอยู่มื้อนี้ก็ได้ฝนตกก็อย่าเฮาเฮ็ดอยู่ในบ่เป็นหยัง แต่ข้างนอกแหละบ่บ่ไหว <laughs> จิเปียกก็ได้ โอ้บ่แลก็สายสุกอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยโอ้ ตอนนี้ก็ได้ สองสามใหญ่เพิ่น ตักแฮ <laughs> ซอยกันอยู่ แต่พอพูดในแรกพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพิ่นเอาแต่เช้าๆเลยกับน้องเดือทองเลยใต้ไปโคมเฉยเลยไงไอ้ใหญ่ยินบ่ ทั้งเพิ่นใต้ไปโคมเฉยเลยเด้ ว่าเพิ่นใต้ไปโคมเฉยเลยได้พอพูดกับน้องเดือทองนี่แต่เช้าพุ่นน่ะ
แต่เลิกปุ๊บ
อ๋อมีนคือมีนของมันกุ๊กกั้วอยู่ทั้งนี้ยังมาทันตื่นนอนซ้ำ <laughs> สมุนเฮ็ดอะไรพี่น้องเลย ฮ่าเพิ่นสิเพิ่นกวนน้องน้องหลาน้องหลายังบ่ทันตื่น
อืม
ปลุก
นี่นี่นี่
ลุกห้ามเตียงว่าซะ
ก็มันขึ้นแห้ง
เล็บเล่ง โอ้บรรยากาศตอนเช้าๆ บรรยากาศคึกคืนหลายพี่น้องเลยคักๆอากาศดีขนาด มันเหมาะกับการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ทางพ่อก็เป็นคนตักแห่พี่น้องเลย เขาสิเริ่มเทพื้นเทพื้นก่อนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เร่งเทแล้วก็ถ้ามันแห้งก็ได้เข้านอนมื้อแลง บ่แห้งก็ <laughs> จักว่าได้ไรยังว่ากันอีกเทื่อนึง พี่น้องเอ้ย จังไดอ่าก็ให้มันแห้งแล้วเนาะจังไดก็ได้ ทางทีมงานก็สิมานอนอ่าอยู่น้ำอีกผู้นึงพี่น้องเอ้ยทางเบาแหล่เพิ่นเนาะ อ่าเข้ามามาอยู่น้ำมานอนกับที่เลย
ว่าบ่แข็งก็มีเครื่องก้อนอยู่แล้ว
ย้อมแก้มดิ
หยอกกันอยู่พี่น้องไอ้ใหญ่กัน อ่าน้องเดือทองนี่ก็ได้ <laughs> สิพากันเฮ็ดหยังนึงแม่ใหญ่กับน้องเดือทองนี่ ฮะ
เขาจะห้องขอหอมแก้มน้องถวย
โอ้ยสิขอหอมแก้มน้องเดือทองบ่โอ้ ตกได้ เอายก เอ๊บ เอา ทางบ่อไหลเพิ่นก็ได้มาแล้วก็ลุยเลยพี่น้องเอ้ย ขี่รถจึกมาฮอดจับปั๊บยู่ปูเลยเพิ่นก็ได้ สู้กับเวียกกับงาน นะอีแม่ตอนนี้ก็เฮือนใกล้สิแล้วแล้ว
เออสบายด
อ๋อดีใจในหลายๆแม่เอ้ย
ี
มันนี่ก็สิบ่ได้อ่าอยู่ตากฝนน้ำบานนี่บ่ได้ตากฝนตากหมอกแล้วบาดนี่
โดยโดย
ได้อยู่อ่านอนเย็นสบายแม่เอ้ยบาดนี้
โดย
นะพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายๆเนาะ ที่สดช่วยทางแม่เพิ่นเข้ามาพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมเพื่อจะได้เฮือนก็บ่ได้ง่ายเด้พี่น้องเอ้ย แต่ละหลังก็ได้ต้องลุยอ่า หาเงินเพื่อจะได้ก็เนาะ แต่ละกีบแต่ละบาทเก็บเข้ามาพี่น้องเอ้ย บ่ง่ายอันนี้ได้ปุ๊บปับปุ๊บปับแล้วเลยพี่น้องเอ้ย อืมดีใจนะแม่เพิ่นหลายๆเนาะ อ่าโต ไปจะได้เฮือนก็เบิดเท่าไรหมื่นเท่าไรแสนพี่น้องเอ้ยราคาช่วงนี้ก็ได้ปูนยังทรายก็ยังคมแพง เอาเอาสู้ๆ โอ้โต เป็นได้ทั้งแม่ถามความรู้สึกดีใจหลายว่าแม่
ดีใจอยู่
ดีใจเนาะพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
โดย ดีใจในแม่เพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยขวดเนาะ
อืม ทางทีมงานก็ลุยกันบุกบืนอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะจังหน่อยก็ได้นอน บนอยู่บนอ่าผมมีบ่ได้ตากหมอกตากลมแล้วบาทนี่ บ่ได้ส่วนลูกอ่าอยู่ตากฝนแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ยขอบใจนะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเนาะ โดย
พอไปได้สองสอบไปใช้ ของนี้ไปได้จึงย่องขึ้นเนาะ
ทางทีมงานก็เริ่มเทพื้นแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปแก้แห่ไหม
อ่า
อยู่อยู่แห่ใจ
<laughs> เรียบร้อยว่าปูน <laughs> ยังหินบาดนี่สุกแห่ขึ้นไป อ่าต้องสิมาเคาะเขาเลาะเบิ่งทางในก่อนพี่น้องเอ้ยทางใหญ่เอาเห็ดย่างทางนี้ ปาตกปาดปูนบ่ พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยจ้ะ อ่า คักคักแม่เอ้ยเฮือนเจ้านี่งามงาม งามหลายพี่น้องเอ้ยโอ้
เบิ่งผู้เดียวเอาแล้วสิช่วยเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ย อ่าตกมาย่างอีพอนี่นะ
โอ้เอกสารรถ
อยากสะ
ของมัน บ่อันนั้นบ่ใหญ่
โอ้ยโอ้มื้อนี้เป็น อ่าวันจันทร์เนาะพี่น้องไปไปโหลดเพิ่นบ่
ป้าย ป้ายรถเพิ่นออกเรียบร้อยอ่า
อ๋อหาก็หาก็ได้บ่นี่นี่ โอ้ตัวพี่น้องเอ้ย
เลขเลขท้ายมันยังเด่นเลขท้ายมันนี่ รุ่นโชคบ่
ฮึ
ฮะ
ได้บาทให้ทายบ่
ไอ้ทายเอา
เอาให้เจ้าของมาแลกเปิดก่อน
อ่าทายเนาะ
ว่าจะได้บาท <laughs> สิถือหรือบ่ถือพี่น้องเอ้ย
เลขเลขยังเอา
<laughs> เออคิดยากเลย
เจ้าของ เจ้าของกับไปจักในใส่กัน
ทายแล้วอะไรก็ได้มั่วแล้วนะ
ไปมั่วเอา
อืม
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
โอ้ทางวอลเล่มันว่าเก้าเจ็ด
เออ เข้ามาเก้าเจ็ด
อันนี้เด้
ไอ้ทอง
สองแปดสองแปด
ทางท้ายสองแปดบ่ไปทองเด้
ไอ้ทองอะไร
อ้าว
สามสามเจ็ด
สามเจ็ด
เอาผู้ใดผู้ใดช่วยถือกันเอามอบให้ผู้นั้นเลย
อะไรบ่
เอา
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
อ้าวคือว่าในนั้นเด้พี่น้องเอ้ย
คนละสี่เจ็ด
คนนี้สี่เจ็ดว่าพูดเด้
ยังไม่ทันเห็น
อ้าวไม่ให้เห็นนายทาย
เอาช่วย
ให้ทายเอา
ช่วยช่วยเอ็ดเจ้าช่วยถือเจ้าถือเลขแรง
เออถ้าถ้าทายถึงมันถึกเลขมันแรงฮะ
อ่า อ่าเอาเลย
สี่เจ็ดสี่เจ็ด สี่เจ็ดคือกัน
โอ้สี่เจ็ด
อืมสี่เจ็ด
สี่เจ็ดคือกัน
อ่ายังยังเหลือแต่น้องหลาไอ้บัดนี้เนาะ
เอาน้องหลาน
อ่าน้องหลาจีเป็นไรยังวะ สองสี่น้องหลาเอ้า
สองสี่
สองสี่
อ่าเฉลยเฉลย
เบิ่งแล้วจ้ะ
สงสงสัยมอบมอบเจ้าของเพิ่นเพิ่นว่าสองแปด
ฮะ โอ้
สองเก้าสองแปด
นี่ไหนวะ
สองเก้าสองแปด
หู หูจักได้ไหนวะ
โอ้ยคงเบิ่งแล้ว
เบิ่งบ่
เดี๋ยว
เพิ่นเบิ่งบ่
บอกเพิ่นเบิ่งบ่ช่วยเอา
ฮะ ถึกถึกเฉยบ่
ถึงเฉย
อ่านมือแรงชื่อเลขมือแรง
สองเก้าสองแปด
บ่พี่น้องเอ้ย
แสดงว่าคนถึกเลข
สองแปดเลยบ่
สองแปด
สองแปด
เก้าสองแปด
อ๋อเก้าสองแปด โอ้
ว้าวสุดยอดสุดยอด
สุดยอดว่ะพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมเด้อผมพูดเริ่มมือแรงเด้อ
สมซื่อพ
เอี่อ
น้องเอ้ย อ่า
อ่ะมอบมอบให้เพิ่นเลยได้บัดนี้
ผลทายถึกเนาะเจ้าของรถเลยพี่น้องเอ้ย
เดินทางถึงแล้ว มือมือจังงั้น
อืม
จะไปยิงไปยิงให้เพิ่นยิงอยู่สวรรค์บน
ทางพ่อบ่มาให้
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย
ไปเขาเขาอยู่ห้านเพิ่นห้าน้
โอ เจ้าของมันเยี่ยมเลยพี่น้องเอ้ยทายถึกเลยเนาะ
โดยโดย
ไม่ได้เบิ่งที่แล้วว่าตัวให้กันเบิ่งแล้วว่าจักเนี่ย
บ่
<laughs> ไม่ได้เบิ่งเนาะ
บ่ได้เบิ่ง
เก้าสองแปดบ่
เก้าสองแปด
อืม
เลขสามตัว เบิกให้พี่น้องเบิ่ง
อ่านอ่านเบิดเลยก็ได้เบิดมันมีจากโตป้ายทะเบียนรถ
สองเก้าสองแปด สองเก้าสองแปดนี่
มัน สองเก้าสองแปด
เก้า แปดเยโด
อ๋อ
เหมือนกันพ่อพี่น้องไง ผู้ใดมักลิ้นมัก มักลิ้นเลขลิ้นไว้นะ
โดยโดยสอง
อ่าซื้อ ซื้อได้เลย
เจ้าของมันทายถึงเนาะจะไว้สิออก
โดยสองเก้าสองแปด
สองเก้าสองแปดนี่สิว่าซีเมนออกสองแปดเจ้าน้องแมลงเนี่ยเนาะ
บอกสองแปดไม่ออกสองเก้า
<laughs> อ้าวพี่น้องเลย
ซื้อเลยซื้อเลยผู้มักลิ้นแต่แต่บ่สนับสนุนเนอะบ่สนับสนุนเฉพาะผู้บ่มักลิ้น
ที่รับที่รับ โอ้บ่บ่สนับสนุนเนาะ
อ่าโดย
โดยไฟซื้อก็ซื้อไฟบ่ซื้อก็
ไปซื้อก็ซื้อ
บ่ซื้อพี่น้องเลย
โดย
อ้าวถึงแม่จะซื้อเบิ่งบ่โอ้ย
เลขงามนะเนี่ย
สองเก้าสองแปดเลขงามเลยเลข
พี่น้องเอ้ย เลขงามเลยเนาะพี่น้องเอ้ยทางเจ้าของมันก็ถ้วยเป๊ะเลยนี่น้องลาจน โอ้ยอมเลยน้องลาคิดว่าช่องสี่เลย
เกือบถือต่อ
สองแปดเกือบน้องลาก็ได้ <laughs> ไปท้องเท่าไหร่น่ะ สามแปดมันว่ามันเอาได้สามเนี่ยสามสี่
สามสี่ เออสามสี่ เกือบ
เกือบพี่น้องเลย
ใกล้เคียงแต่น้องล่ะสองสองสี่เกือบถึก
เอาเอามามาไปผสมปูนพวกถือท้อง
เนาะ นั่นเอาไว้
<laughs> มีแต่อันให้เจ้าของเพิ่นรถเพิ่นเอาไว้เนาะ
เก็บไว้เก็บไว้มือยังเขาไปยิงอยู่
อื
บนสวรรค์หมดแล้ว
ม ถือว่าหาก็ได้พี่น้องครับอันทะเบียนรถ
ก็ได้มาแต่รุ่นเติบได้
ล้นเติบเนาะ
แต่
แต่เฮ็ดเฮือนเพิ่นมันก็หลายเดือนแหละ
หลุดเอามาเลยโอ้โห
สามสี่เดือนแหละ
หลายเดือนเติบ
มันสี่เดือนห้าเดือนแล้วบ่จัก
เดือนปีแล้วบอก
สี่เดือนสี่เดือนปลายเลย
บ่ง่ายเติบ
สี่เดือนปลายเนาะ พี่น้องเอ้ย
อ่ะมองมาไว้
หากออกมาเฉพาะแล้วว่ารถเพิ่นคือบ่มีป้ายว่ะ น้องหลาก็ลืมถาม
หาก็
ไปเลยเอาแต่พอแล้วไปนี่
จนลืมจนลืมข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
มาแรงหูสิบพันมาแรง
<laughs> พี่น้องเอ้ย อ่าตัวทำนี้ก็ได้
แรงเด้อ เจอกัน ที่เก่
ใส่หินเรียบร้อยเนาะนี่
ใส่โจ๊กให้ตัวนึงเด้
ของบางใหญ่เลย จกตัวนั้นใช้ของไอ้ทองขุดเด้
อยู่ห้องน้ำพุ่นเนาะ
ขุดแล้วเฮ็ดด้ามมันหักนะพี่น้องเอ้ย
แปลงใหม่เรียบร้อยแล้ว
เพิ่นงัดจนหักเลย
อยู่ห้องน้ำพุ่น
จัดเลยบอกพระพุทธนะฮะ พระพุทธจัดเลยเลยว่ะเอาเลยไปนะ
ใช่เลย ไปยังละ
โอ้ทางพ่อน้องยื่นเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ให้ทางพ่อเพิ่นถามเพิ่นก่อนเพิ่น จักโมงเพิ่นสิมาส่งทอ
เออคนคนขึ้นละ โอ้ยจะได้ฮอดแล้วสั
โอ้เพิ่นกำลังสิมาบ่พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ฮอดแล้วเป็นคนขึ้นแล้ว
อืม
เดี๋ยวถึงมาฮอด บ่เป็นหยังถ่าจังได๋
อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็น้องเสลาสิบ่มีหยังหลายเนาะ ก็จะขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย อ่าไปพบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าน้องเสลาจะขอ ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่คำมาซองมันก่อนจักหน่อยพี่น้องก่อนที่จบคลิปก็ได้ อ่ะเนาะ น้องเสลาก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ ถ้ามีขั้นตอนการใดคำบอกคำจาคำใดที่อ่าบ่เหมาะสมหรือว่าการผิดพลาดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น้องเสลา อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดหมู่สู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย สบายดี